ตอนนี้ก็กำลังตักใส่รถ พ่อแหวงนะครับเพื่อจะเอาไปลงที่บ้านน้องไผ่ เป็นที่ของ คุณหมอพยาบาลนะครับที่จะสร้างบ้านครับ ถมอยู่ประมาณเม็ดหนึ่งครับประมาณ เกือบสองงานครับ ประมาณร้อยกว่าเที่ยวครับ อยู่น้องไผ่ตำบลวังเหนือครับอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ก็มา วิ่งอยู่แปดคันครับ เป็นดินทรายครับดินแถวนี้นะครับเพราะว่ามัน ฝุ่นเยอะเลยครับเพราะว่า ดินเป็นก้อน ทรายล้วนๆนะ ตักใส่ เดก้านะครับ ร้อยเก้าห้าครับ จะเอาไปลงงานเที่ยวที่ตำบลวังเหนือครับบ้านน้องไผ่ครับ วันนี้แดดจัดครับร้อนอากาศร้อนมากครับ ฝนทำท่าจะตก แมคโครนะครับตักไม่ได้หยุดเครื่องร้อนจัดนะครับ แล้วก็ทีมงานก็รถเยอะครับอยู่ตอนนี้ก็แปดคันอยู่ ก็พอตักได้นะครับเพราะว่า อากาศมันร้อนแต่ว่ารถบางทีเราก็ทิ้งช่วงนะครับเพราะว่าวิ่งระยะทางอยู่ สามกิโลกว่านะครับครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปของพิกุลทองต่อไปนะครับขอบคุณครับ